คือเราตั้งใจว่าจะเอาของทั้งหมดนี้ไปเที่ยวอะ
คนเตือนว่าโจรเยอะเตือนมาจนกูไม่อยากมา มีคำว่าโง่ติดมาตรงนี้ เวลาเขาเล่นตลกทีไรแม่งเดี๋ยวโดนโจรมาอีกอะนี่เราอยู่ในสนามบินเนี่ย4 ชั่วโมงนะ คิดแล้วนะว่าจะทำหายนะชีวิตมันอยู่ยาก
ทริปทุลักทุเลปารีสครั้งแรกไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
เอาละครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงย้อนอดีตกับพวกเราสองคนนะครับผมทำไมทำหน้าเครียดขนาดนั้นน่ะ
ตื่นเต้นดีเพราะว่าเราไปขอวีซ่ามาแล้วค่ะ ซึ่งเราขอเป็นเชงเก้น และเราแบบใช้เวลาแค่3 วันเองอ่ะเขาก็ส่งกลับคืนไปแล้วด้วยความมันเร็วผิดปกติและในช่วงนี้ด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะ
ยังไงดีวะ
มันแปลกๆนะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าที่เราคิดว่ามันแปลกเนี่ยเพราะอะไร เอาผลมาเลย
ถ้าเกิดสมมติว่าเปิดมาโป๊ะวีซ่าไม่ผ่านไม่ได้ไปอ่ะ
ก็คลิปนี้ก็คือทำให้รู้ว่าทำยังไงให้เตรียมเอกสารไม่ผ่าน คือจบเลยนะครับ
โอเค
นี่คืออดีต
โอเคค่ะมา
นะฮะ และนี่คือซองเอกสารที่เขาส่งมาให้เรานะครับ
เราแจ้งเขาว่าเป็นไม่ได้ไปขอรับเองหรือว่าให้ใครไปรับให้นะคะก็คือให้ส่งมาที่บ้านเลย
ครับผมซองมันจะมาแบบนี้นะครับ ใบที่เราเขียนที่ตอนเราไปทำนะฮะ3 วันเท่านั้นนะครับที่เขาส่งมานะครับตื่นเต้นนะครับ
ได้ประมาณนี้
แต่ว่าก่อนหน้านี้มีใบเฟิร์นใบโบยาร์เพื่อนคุณหนูนาเนี่ย
ได้ไปแล้ว
เขาก็ประมาณเวลาประมาณนี้เหมือนกันนะแล้วก็ผ่านแล้วนะฮะ
ประมาณนี้เหมือนกันมาก็ มีลุ้นน่ะ
นี่ครับพอแกะออกมาก็จะมีแบบนี้นะครับ ใบสีฟ้าแล้วก็มีใบสีขาวตรงนี้นะเราเดี๋ยวจะเปิดดูใบ
เฮ้ย อ๋อโอเค
สีขาวก่อน ซึ่งในนี้มีแน่นอนคือพาสปอร์ตเรา2เล่ม คือเล่มที่เป็นเล่มเก่าที่หมดอายุไปแล้วกับเล่มที่เราไปทำใหม่ไปขอวีซ่าใหม่นะฮะ
ใบสีขาวๆเนี่ยมันคือใบแค่บอกว่าเป็นการส่งกลับผ่านทางไปรษณีย์นะโดยไปรษณีย์แบบด่วนพิเศษซึ่งไม่ได้รับผิดชอบต่อการสูญหายอะไรใดๆทั้งสิ้นเป็นใบการันตีของเขาว่าเขาไม่รับผิดชอบนะแต่จะเป็นตามที่เราส่งไปให้อะไรอย่างเงี้ย
ไอของจริงอะมันอยู่นี่ครับ
ไม่ได้มีอะไร
ในนี้นะฮะ เรามาแกะพร้อมกันครับโอ้ดูตื่นเต้นเป็นพิเศษนะ
แต่ดี
ปริ้ง อุ้ย
มีใบขาวๆด้วย
ล่ำนี่พาสปอร์ตใหม่พาสปอร์ตใหม่นะครับ คือฝั่งนี้นะครับซึ่งมีใบขาวๆเนี่ย
อันนี้คือพาส
ปกติแล้วเวลาได้ทำวีซ่าเนี่ย ใบเนี้ยมันจะเป็นใบที่เขียนว่าผ่านหรือไม่ผ่าน เปิดพร้อมกันไหม3 2 1ได้แล้ว
3 2 1 ได้เอ้ยเราโชว์ไม่ได้มั้งนี่ให้เห็นอย่างนี้ให้เห็นแค่นี้
ปิง เห็นแค่นี้ นี่ครับวีซ่าของเช่งเก้นเราผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่นะฮะคนอื่นเขาได้ปีนึงนะทำไมเราได้แค่ 90 วันเองอะแต่เข้าใจได้นะ
นี ค่ะ ตอนนี้เท่าไหร่
นี่คิดว่าช่วงนี้เขาอาจจะแบบให้ได้แค่นี้อะ
เพราะว่าเป็นช่วงโควิดเราอาจจะมาแบบขอผิดช่วงไง
แต่หน้าผมอะไอ้รูปมันหัวมันกินขึ้นไปเหมือนกันนะเนี่ยกินขึ้นมาข้างบนอะ
หัวดิฉัน กินแค่ข้างของหนูนานั้นอ้อนวอนมากเลยอ่ะอ้อนวอนแบบขอผ่านเลยนะคะดูดิให้หนูผ่านเถอะนะคะ
โอเค ตอนนี้เราสบายใจแล้ว สบายใจมากๆ ในการที่ได้พาสปอร์ตมาแล้ว แล้วก็ได้อายุอยู่ในพาสปอร์ตประมาณ 90 วันนะครับ
ซึ่งก็เพียงพอกับที่เราจะต้องไปเที่ยวพอดีตอน
ทริปเรางั้นเดี๋ยวไปเจอกันใน part ปัจจุบันนะครับ ก็หลักเกณฑ์ในการเที่ยวเนี่ยมันก็ไม่อะไรมากครับ
แต่งชุดคู่ไปเที่ยว
ในแต่ละวันก็คงจะ match ให้มันเข้ากันในทุกวันไม่ได้นะครับเอา point หลักว่าแต่ละวันเราจะไปไหนนะครับสมมติวันนี้เรามี point ที่แบบจะไปถ่ายหอไอเฟลสมมตินะเราก็ต้องเตรียมเซตคู่นั้นเอาไว้อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่างั้นเราเอาไฮไลท์สำคัญนะเอาไว้แล้วก็เอามา match ชุดคู่ดีกว่าหลักการ match ชุดคู่ง่ายๆนะครับก็เอาให้มันมีสีที่มันโทนใกล้เคียงกันสักชิ้นหนึ่งก็ได้ไม่ว่าจะเป็นกางเกงหรือเสื้อหรือหมวกให้มันลิงก์กันสักหนึ่งอย่างที่เหลือคือจะแต่งอะไรก็แต่งไปคือหลักการของเรานะครับง่ายๆก็มันไม่ได้เป็นโทนแบบชุดคู่จะบอกโอ้โหต้องเสื้อเหมือนกันกางเกงต้องเหมือนกันรองเท้าต้องเหมือนกันอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ทางคู่เรานะครับทางคู่เราคือการเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งมา
เหมือนกันเป๊ะ
matching ให้มันลิงก์กันแค่นั้นพอ
แล้วก็สไตล์ด้วยสไตล์คล้ายกันอย่างวันนี้แต่งออกแนวญี่ปุ่นนิดนึงก็จะเป็นญี่ปุ่นคล้ายๆกัน
ใช่ ก็เดี๋ยว5ชุดที่จะให้ดูนี้ก็คือลองไกลๆเพื่อนๆดูแล้วกันว่าถ้าพวกผมจะไป match อย่างเงี้ยการเลือกชิ้นที่ไม่จำเป็นต้องเป็นชุดคู่เนี่ยเอาแค่บางสีเนี่ยมาชนกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงไปดู คือสภาพห้องที่เราแบบลังเลว่าจะเอาอะไรไปบ้างนะครับ
เสื้อทั้งหมดอะเราเอาออกมากองเพราะว่ามันคือชุดที่เราจะใช้ไปเที่ยวทั้งหมด
ความรกคือก่อนหน้านี้มันไม่ได้แบบเป็นแบบนี้นะแต่มันรกเพราะว่าเราแบบเริ่มเอาของมากอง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 แล้วยังไม่ได้จัดคิดว่าเดี๋ยวจะมาจัดทีเดียวแต่พอเป็นแบบนี้ปุ๊บทำไงดี
คือเราตั้งใจว่าจะเอาของทั้งหมดนี้ไปเที่ยวอะมันเป็นไปไม่ได้ไงเหมือนย้ายบ้าน จัดปลั๊กแล้วเหรอ
ชุดนอนของนูนาแทนไป
นี่
ของผม
สวยงาม ทำไมเป็นงั้นอะเน้นทางแน่นเหรอ
มันนูนหน่อยมันเพรียวกว่ามันเพรียว
แล้วความเป็นระเบียบเรียบร้อยอะ
ไม่รู้อ่ะดิ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันผมอยากให้มันสวยฉาบไว้ว่านี่คือชุดนอน
เออ
มัน21วันไง21วันเนี่ยเกือบ
พูดให้ชัดกัน
21วันนะมันเกือบเดือนหนึ่งเลย
เธอจะขนไปทั้งหมดนี่จริงๆเหรอ
ไม่หมด
เนี่ยข้างหลังอะที่เธอเตรียมไว้ตรงนี้ว่าเธอจะเอาไปทั้งหมดอะ
ไม่อันนี้จะแบ่งเป็นหลายประเทศเดี๋ยวมีอีกทริปหนึ่งหลังจากกลับมานี้
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆพูด
หลังจากกลับมาจากยุโรปเดี๋ยวจะมีอีกทริปหนึ่งหน้าหนาวเหมือนกันก็เลยแบบซื้อมาทีเดียวจะได้จบ
อันนี้แก้ตัวเหรอง่วง
ง่วงด้วยแล้วร้อนในแม่งทั้งลิ้นทั้งปากตอนนี้พูดก็ไม่ชัดอะไรก็ไม่รู้งงหมดแล้ว คนเยอะไหมครับ
เยอะมากๆค่ะตกใจอ่ะเยอะโห นี่คนไปเที่ยวกับเราเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เยอะจริง
นี่ว่านะคนนั้นไม่ได้เยอะมากหรอกแต่ว่ามันช้าเพราะว่าเขาตรวจเอกสารเยอะเนี่ยเห็นปะแถวยังไม่ค่อยเยื่อนเลย
ตอนนี้เคลียร์ทุกอย่างเสร็จแล้ว
โหลดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนี่
ถูกต้อง เดี๋ยวเอกสารเดี๋ยวแยกไปอีกคลิปหนึ่งนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยให้เห็นแบบฟอร์มคร่าวๆนะครับว่าสุวรรณภูมิช่วงเนี่ยฮะจะปลายปีเนี่ยคนเยอะแค่ไหนถามพี่เข้ามาแล้วพี่เขาบอกว่าปกติอะเวลานี้นะ 4 ทุ่มกว่าๆเนี่ยคนหมดแล้วเงียบเลยแต่วันนี้นี่คือคนอย่างเยอะนะครับ มาฮะ เราได้ เป็นที่นั่งคู่นะครับ
ใช่ค่ะ
การบินไทยนะครับ รักคุณเท่าฟ้าครับ เรามาเช็คอุปกรณ์ดีกว่าว่าเขามีอะไรให้บ้างนะครับไป
ค่ะ เออ
อย่างแรกนะครับที่เขาให้ก็คืออันนี้เลยฮะ slipper ครับ แล้วก็มี หมอนนี่ฮะ ทีวีปกติเลยนะครับ แล้วก็เปิดออกมานี่สามารถนี่เป็นโต๊ะกินข้าวนะ
ไม่เขาไว้ปิดนี่เปล่าไม่ให้คุณยุ่งกับใครอ่ะ
มันแค่นี้มันก็เห็นกันอยู่ดีทำทำไมวะเสร็จปุ๊บ
<laughs> อะไร
ตอนนี้ก็นะฮะแขวนเสื้อได้นะฮะ ข้างๆนะครับ ก็จะมีพวกรีโมทสั่งการทุกอย่างนะครับ ว่าจะทำอะไรที่ไหนยังไงนะครับ แล้วก็จะมีนะครับปรับเบาะได้นะครับ ปรับเบาะได้หมดเลย
ปรับนอนมีปรับไฟไฟอ่านหนังสือไฟทำงาน
ใช่ มีหมดเลยนะครับผม แล้วก็มาดูผ้าห่ม
ถ้าห่มเอาไว้ห่มกันหนาว
และนี่คือ
หมอนรองหลังหรือหมอนข้าง
ใช่ ก็นี่ก็คือชุด amenity ของเขานะครับแกะดูสิ
เอ้ยไหนดูดิ ชอบจริงๆเลยได้ของฟรีทุกครั้งที่บินแปรงฟันน้ำยาบ้วนปาก
น้ำยาบ้วนปาก
หว
ก็มีหวี
ี ลิปมัน
ลิปมันแล้วก็เป็น
แล้วก็ moisture ปะ
โลชั่น
ใช่ hydrate lotion
นี่คือเอาให้ดูเวลาเรานอนนะด้วยความที่เป็นคนขาสั้นนะฮะ
ก็พอดีเลย
ก็พอดีเลย
เขาเรียกว่าข้อดีของคนขาสั้นอย่างพวกเรา
ใช่ครับผมโชคดีมากครับ เฮ้ย
หึ
ทำเป็นเล่น เมื่อกี้แค่ลองเล่นๆอ่ะ แกล้งๆอ่ะ
จะไปเหรอ
จะไปเหมือนกันนะ
เหนื่อยจริงทุกคนก่อนจะมาเนี่ยเราทั้งมีวิ่งงานด้วยเพื่อหาเงินไปเที่ยวนะคะ
ใช่ครับผม
เราก็ทำทุกอย่างเหนื่อยมาก
ก็เดี๋ยวมาดูว่าข้างบนเขาจะเสิร์ฟอะไรบ้างดีกว่านะครับ
ใช่
นี่เรามาเช็คกระเป๋ากันก่อนนะครับ 42 อยู่นู่นเลย สุดทางเดินนู่น Immigration ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ เมื่อกี้เข้ามาคนต่อแถวเยอะก็จริง เดี๋ยวว่าแถวมันเดินได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ยาก แล้วก็ตม.ก็แค่ต้องเตรียมเอกสารไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง เดี๋ยวไปหากาแฟกินรอใบเฟิร์นดีกว่า จะได้เข้าเมืองพร้อมกัน เพราะกลัวคนเตือนว่าโจรเยอะ เตือนมาจนกูไม่อยากมา กูงงไปหมด เมื่อกี้จะไปร้านนั่งร้านนั่งเลยนั่งร้านกาแฟ
อืม
ร้านหนึ่งข้างล่าง แล้วประเด็นคือเขาก็ถามถึงแบบ QR code ซึ่งที่เนี่ยต้องใช้
QR code
QR code แล้วเวลามาทำก็ปกติแล้วนะครับ ถ้าเกิดความเข้าใจเขาก็ต้องไปหาร้านขายยาที่ข้างนอกไปทำแต่ว่าที่นี่มีเลย พวกผมโชคดีที่มา Terminal 2 แล้วก็ขึ้นมาชั้น 2 ก็เจอ pharmacy เลย ก็ขอเขาเดินถึงปุ๊บก็เอาพาสปอร์ตวัคซีนเล่มเหลืองของเรา แล้วก็
กับพาสปอร์ต
พาสปอร์ตเราไปยื่นให้เขาก็จะได้ใบ certificate มานะครับ เป็น QR code เสร็จแล้วเราก็ต้อง register เข้ากับแอปพลิเคชันนะครับอันนี้ก็ดาวน์โหลดแล้วก็ register เอาไว้ เพราะว่าทุกร้านที่เราจะไปต้องใช้ เดี๋ยวต้องพูดอีกทีอยู่
รอกินอยู่
เอากินสิ กินกินโชว์กินโชว์เลยกินไปเลย อร่อยไหม
ค่อนข้างเป็นรสชาติที่ไม่ชิน ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงซึ่งถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยดีกินได้ อยากให้ลองชิมเนี่ยถึงได้บอก
เขายังเก็บอยู่เก็บก่อนกินก่อนเลยแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยกิน แก๊งๆเรามาถึงแล้วทักทายหน่อยจ้า
ได้แล้วใช่ไหม
เราต้องเลือกให้ดี ว่า ticket เนี่ยมันคืออะไร
สาวอะไร
มาเธออยากถ่ายตลอดดิมันน่าโง่นะเว้ย โหมีคำว่าโง่ติดมาตรงเนี้ย เดี๋ยวก่อน นะ
Full fare ป่ะ adult
นี่
นี่ไงก็เป็นซิงเกิล แล้วก็สองคน
สองคนเดินมาเนี่ยเดินมาจิ้มเท่านั้นแหละดูโง่เลยทีนี้
อ๋อ เออ
ทำไมอ่ะมีอะไรสงสัยกันเหรอ
ไม่มีจ้า
เอ้ย เบเบอร์ถามว่ามีอะไรสงสัยเหรอ
มีทุก
ไม่อยากรู้ไงก็แบบมันก็มีแบบเด็กกับผู้ใหญ่คือเขาไม่ได้วัดจากความสูงไงเขาวัดจากอายุไง
เฮ้ย เออ เฮ้ย
จ่ายตังค์
insert เงินไป
เอ้ยเฮียอยู่ไหนอะทำไมมันเล็กอะ
ไม่อันนี้มันการ์ดอันนี้มันไม่น่าใส่เงินนะอันนี้มันน่าจะเป็นการ์ด
อ๋อใส่การ์ดใส่การ์ด ตั๋วเป็นแบบนี้
ได้มาแล้วตั๋วแบบนี้นะคะ adult 2 คนซิงเกิล
นี่จ้า เธออย่าทำแบบนี้เว้ยเวลาเขาเล่นตลกทีไรแม่งเดี๋ยวโดนโจรมาอีกอะ
เล่นตลกโชว์ทีไรโดนปล้นทุกทีแล้วนะ
ไปเช็คตอนนั้นอะเล่นตลกโชว์พวกกูโดนปล้นเลยอะ
คืออันนี้มันเป็นผ้าพันคอของอะไรคะ
ใช่เป็นผ้าพันคอของแชมเปี้ยนซื้อมาจากญี่ปุ่นนี่ได้ใช้ยาวเลยของนานี่เป็นของน่าจะเป็น Uniqlo นะ
มาแบบนี้ Uniqlo มั้ง
ติดมา
เอ้ย เอ้ยเกินเหตุวะ
ก็เมื่อกี้มาถึงนะครับคนซื้อแบบว่า ticket ที่เป็น Eurail Pass อะที่แบบใช้แบบ7วันติดหรือว่า10วัน15วันอะไรเงี้ยใช้จากสนามบินอะเดินทางไปตัวเมืองไม่ได้นะครับก็
Eurail Pass ต้องซื้อเป็น ticket อย่างนี้อยู่ดีนะคะ
ใช่คนละ10ยูโรตีประมาณ300กว่าบาท
ใช่
ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงเลยนะครับนี่เราอยู่ในสนามบินเนี่ยจะ4ชั่วโมงนะไม่ได้ไปไหนสักที
ใช่ยังไม่ทันไปไหนเลยอะ
ปะ
มา
มาแล้ว
นี่
ยังไงพูดซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทุกครั้งไปที่จะต้องหาตั๋วไม่เจอ
ยังไงคะยังไง
ตั๋วรถไฟหาย
หน้าตาหน้าตาดูหน้าตา
เป็นอย่างนี้ทุกรอบ
หายไปแล้วทำไงดีพี่บ่าว
ซื้อใหม่เลยครับ
เนี่ยทำไมเราหน้าซึมขนาดเนี้ย
แม่งคิดแล้วนะว่าจะทำหายนะหายเหี้ย เก็บตั๋วดีๆนะครับทุกคนเวลาโง่เนี่ยจะเป็นแบบนี้สรุปก็คือได้ออกมาเพราะว่าคนคุมประตูใจดีมาก
แจ้งเขาแล้วเขาก็ให้ออกมาขอบคุณนะคะ นี่เราทำอะไร
ก็คือกำลังจะไปที่มองมาดต้องนั่งรถสาย54ไปซึ่งไม่รู้จะซิ่งกว่าสาย8บ้านเราหรือไม่
อันน่าจะขึ้นได้หรือเปล่าไม่รู้เลยไม่มีตั๋วยังไงอ่ะ
นี่ ไม่อยากเล่นตลกตลกครูพังทุกรอบเลยนะ
<laughs> ตั๋วดูดีๆนะ
ครับผมครับผมครับ
ขึ้นรถบัสไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีตั๋ว
แม่งเฮ้ยชีวิตมันอยู่ยาก
ทริปทุลักทุเลของเรานะคะ มาปารีสครั้งแรกไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
ผมกำลังหา point จบของคลิปนี้อยู่อะเราจุดไว้ตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปต่อที่มอนมาร์ทซึ่งจะแยกไปเลยคลิปหนึ่งนะ จะได้แบบเพื่อนๆจะได้ดูว่ามอนมาร์ทมีอะไร
โอเค งั้นเราปิดคลิปแรกของเราด้วยประการฉะนี้นะคะเดี๋ยว
ความวายป่วงงงๆนะครับเอาใจช่วยพวกเราด้วยแล้วกันนะครับ
ไว้ปวงของเรา ไปเจอกันคลิปหน้านะคะ มองหมาจ้า
บาย